ข่าวด่วนค่ะ กกตพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินกว่าจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งถึงเจ็ดล้านใบนะคะพร้อมตอบคำถามเรื่องของการติด gps บนกล่องหีบบัตรเลือกตั้งบอกว่าไม่ต้องติดหรอกแค่มีการเซ็นรับมอบแล้วก็มีสายรัดคาดก็เพียงพอแล้ว <laughs> แอนาล็อกสุดๆไปเลยที่เราอยู่ยุคแอนาล็อกกันละเออใดๆคือถ้ากูเป็นคนจัดการเลือกตั้งกูเนี่ยจะเป็นคนทำยังไงก็ได้ไหมที่มันทำให้มันดูแบบไม่ต้องเป็นข้อกังขาตอนหลังไม่ต้องมานั่งตอบคำถามให้คนสงสัยอ่ะกูจะทำทุกวิธีทางเลยให้มันดูแบบเออมันไม่มีช่องโหว่มากที่สุดอันนี้ยังไงเนี่ยกูงงไปหมดแล้วแล้วพิมพ์เกินอีกตั้งเจ็ดล้านใบอีกแล้วก็ไม่ยอมติด gps อีกงงเด้ เรียกว่าฮือฮาทั่วโลกโซเชียลเลยค่ะหลังจากมีข้อมูลหลุดออกมานะคะว่ากกตเนี่ยมีการพิมพ์บัตรเลือกตั้งเกินกว่าจำนวนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งถึงเจ็ดล้านใบนะคะโดยล่าสุดเรื่องนี้นะเอาเรื่องแรกก่อนนะเรื่องบัตรก่อนนะกกตก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ต้องพิมพ์เกินเพื่อไม่ให้มันเกิดอุปสรรคในระหว่างตอนที่มีการเลือกตั้งมันก็คือพิมพ์เกินทุกปีแต่แค่รอบนี้มันพิมพ์เกินเยอะกว่าปีอื่นๆรอบอื่นๆแค่นั้นเองและที่สำคัญคือไอ้บัตรเลือกตั้งเนี่ยเวลาเขาพิมพ์อ่ะเขาไม่ได้พิมพ์เป็นฉบับฉบับเป็นใบเป็นใบเขาพิมพ์เป็นเล่มมันเลยก็ต้องเกินคือมันเป็นเล่มสำรองทุกหน่วยเลือกตั้งก็จะต้องมีเล่มสำรอง หนึ่งถึงสอง เล่มนึกออกไหมทั่วประเทศมีหน่วยเลือกตั้ง เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยเออก็คูณไปปรากฏว่าเฉพาะอีกสำรองเนี่ยก็สองล้านฉบับแล้วแล้วก็ยังต้องสำรองให้กับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเออได้ใช้ไอ้นี่แหละในการการเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งของตัวเองเฉพาะกรรมการเนี่ยหน่วยละประมาณสิบคนก็รวมกันก็สองล้านกว่าฉบับแล้วแล้วอีกกว่าหนึ่งล้านกว่าฉบับเนี่ยต้องสำรองไว้สำหรับหน่วยเลือกตั้งต่างๆที่จะทำการเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้ก็ต้องสำรองไว้ให้ด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่สำรองไว้ก็เพื่อไม่ให้มันเป็นอุปสรรคก็แค่เจ็ดล้านกว่าใบแค่นั้นแหละส่วนเรื่องที่ประชาชนพยายามจะเสนอพยายามจะบอกกันว่าเออช่วยติด gps บนหีบบัตรได้ไหมกลัวกล่องมันหนีหายไปกลัวแบบกล่องมันถูกเคลื่อนย้ายหรือสลงสลับอะไรก็ว่าไปปรากฏว่าไม่ต้องเพราะว่าขั้นตอนตอนนี้มันโอเคแล้วมันมีการเซ็นรับมอบมันมีการแบบคาดสายรัดซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วประชาชนสบายใจได้เลยค่ะ ได้ฟังก็ชื่นใจขึ้นเยอะเลยรู้สึกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันน่าเลือกแจ้ง